งสองสาม
ตามไป
เรียบร้อยแล้ว
วอหนึ่งเรียกวอสองวอหนึ่งเรียกวอสอง
ฮัลโหลวอสามเรียกวอสี่ว่าไง
มีคนถือฟ้าผ่าตายอยู่บังหัน
โอ้ยเอาเอาโทษโทษโทษมาแล้ว
เอาไม่สั่น
เออ
ก็กดมันโดนเหรอ ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้ยเสียง
เดี๋ยว มาล่ำทีนี้
เสียงรับสายมาคือจังยวน
เบาไหมเบาไหม
พัทยาแถว
ฮัลโหลไหม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เสียงมาใหญ่แถบาท ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
แม่น้องเคทบอ
อุ้ยเดี๋ยวถามมึงกันเด้อว่าแมนบอ
เอา แม่น้องเคทบอยุหัน
อุ้ยสงสัยสิแมนอยู่ค่ะ
มองหันมองใดนั่น
ฮะ
มองหันมองใด
มองนี้ละ
อ๋อ
โอ้ย
เอ้ย
สิได้พ่อกันว่าสูมือนี่สองตัว
ติดบ่ล่ะคุณแม่สภาติดอยู่บ่ ติดอยู่บ่มาล่ำอะไร
เดี๋ยว คันมาจังสันเขาไม่ได้พ่อน้องโดนอยู่เหรอ ฮัลโหล
ฮัลโหลตา
น้องเคท
ตา
ยุใสนั่น
อยู่บ้านตา
เฮ็ดหยังอยู่บ้าน
นอนเวน
อ๋อนอนเวน อุ้ยข่อยเบิ่งในกล่อง กางเกงในข่อยออกแป๊บนึง
ว่าแต่เห็นบ่
เออ
เอ้ยกางเกงในสีน้ำเงินพุ่นเลยนี่
อย่าซุ่มไก่เด้อเฟซบุ๊กมันสิละบอกเด้
นั่งดีๆกันไม่เสียบักไคสา
เอาเอา เออเอา
ฮัลโหลน้องเคท
ตา
อันนี้แม่สมเด้อแม่สม
ว่าจังไหนเนาะตา
แม่สมเยอรมนี
ตา
ว่าสิจ้างน้องเคทไปงานบวช
งานบวชผู้ใดตา
บวชบักเออ
เอาคือมาบวชฟรี
ฮะ
คือมาบวชฟรี
เออบวชซี่ก็ได้บวชซี่บวชกล้วยบวชโอ้ยกล้วยบวชซี่พะนะ
บวชหลาย
กล้วยบวชซี่แม่ลูก
บวชหลายป่ะตา
หมอนึงนี่ล่ะบ่หลายดอก
โอ้ย
แม่อยากเห็นตัวจริงแม่ขึ้นมาได้บอ
โอ้ยแมนโทรมาเล่นหรือโทษจีจ้างอีหลีนี่ตา
อุ้ยจ้างอีหลีเนาะ
มาจำพร้อมเด็กคันสิจ้าง
จ้างหลายอยู่อุ้ยแต่ว่าแม่จ้างหลายหลายแม่มีเงินหลายได้น้อย
โอ้ย เดี๋ยวถ่าแป๊บนึงนะจ้าถ่าแป๊บนึง
ให้ทาโดนปันใด
ขึ้นรถกันจ้าขึ้นรถกันแป๊บนึงกำลังไป
เอาเศร้าบ่ละ
มาแล้วมาแล้ว ไหวงามๆลูกไหวงามๆแม่เจ้าภาพแม่เจ้า
ปล่อยไผตา
ผู้ใดย่างไก่เพื่อกระเทยแถวนึงหัน
ภาพ เนี่ยนี่นะ
ว้าย
อ๋อ ตา
อีหลายะแลนหนี
ตื่นนี่หยังแล้วนี่
ผู้ใดเอาแม่งกุจีมานี่
อันนี้ผีเลย
แม่เจ้าภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใครบอกโทรศัพท์อยู่ผู้ใดวางผู้ใดบอกน้ำข่อยสัน
เอาเขา
ผีหลอกแล้ว
เอา
เขาว่างแต่โดนเร็วเออ
ฟังแต่โทรศัพท์
อีหลายามพ่อพี่ อันนี้บ่แม่นผีบ้าเด้ อันนี้
แม่
มาดามเยอรมันผุนเด้นี่เจ้า
เอาอีหลีบ่จ้า
ว่าหนูว่าโหดจากมาดาม
ภาพ
ป
เจ้าภาพ
อ่ะ
าด
เด้นี่
โอ
โอ้ย้บ่แต่หูจักว่าเป็นเจ้าภาพมึงเอาไว้รถเนาะ
เออ
กลับเป็นย่างข้าประดิษฐ์สามเทีย
มาจำเลยบ่ค่ะ
ฮะ
มาจำเลยบ่ค่ะ
โว้ย กูบอกถ้าได้ฟังเพลงพอคำอยู่สิมามามาจำเอียง
อันมาเมื่อนี้อยากมาฟังเพลงก่อนสันบอก
แม่อยากมาเห็นตัวจริงกับแม่อยากมาเบิ่ง
เออ
โอ
น้องว่ามันร้องเพลงจังใด
้ อีแม่อยากเอาแบบไหนคะยำลำ
เออ
อยากได้แบบชิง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 
แคน โอลำซิง อยากได้ลำซิงบอก
แมน
เออเอาเอาน้องเคส อ่าแสดงให้เพื่อนเบิ้งเพราะเป็นสังเขปจากน้อย
แบบไรจ้ะโอละนอบ่
โอละ
เออ
เมียเอาจักโอละนอ
นอโอละนอเออ
คือจักสีซื่อ
อาจารย์อาจารย์ทรงแค้นอัน ปกติเขาล่ำซีขี้ใดก่อน
ขี้หัน
เออขี้อันนั่นละขี้อันนั่นละทรงมาโลด ขี้อันนั้นกับขี้อันนั่นละ
ขี้อย่างกับขี้อย่างนั่นแหละเปิดโหลด
โอ้ยไอ้ไส้ไม่ซื้อกับมวน
เอาเจ้าภาพได้อย่างนี้มามาพี่มาฟังใกล้ๆมาฟังใกล้ๆ
ฮะ
สิฟังบอลำน่ะ
มาชอบเบิร์นดนตรี
ได้อย่างอย่าไปซ่อมใครหลาย
จิจ้างหมอลำหรือจิจ้างนักดนตรี
มาฟังใกล้ๆเขานี่แม่เออ
มาฟังตอนนี้ ข่อยไอใส่ไม่กระมวลแล้วคุณแม่เจ้าภาพขา
เออ
เอ้ย
อาจจะสีเบา
โอ้ละเนาะ
ว้าวว้าวแม่ถึงใจหลาย
แม่อ้าว ว้าวว้าวว้า
ว้ายแม่มาก
วว้าวว้า
โอ้ยมันจำใจมันจำใจมัน
วว้าว โอ้สบีกับมากแล้วบ่แล้วดิ
มันต่ำใจ
บ่
ก็ฟังให้มันจบก่อนเนี่ย
ถ้าขืนโอละนอซื้อแม่กับมากแล้ว
เอาไหมเอาไหม
เออ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมมันบานจบ
เอาไหม
โอ้ละเนาะ นี่ละนา
ฮะ
จบแล้วบ่
โอลาบัดนี้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ฮะ
นี่แหละค่ะโอ้ละเนาะ
จบแล้ว
ฮะ
จบแล้วดิ จะเอาซ้ำนี่ล่ะ
อาจารย์เนี่ย
อันจ้าง
กำลังหัดเอาซ้ำนี่ซะก่อน
เออมือจ้างจะคอยเอาไหม
เออ
โอม
มืองานได้ล่ำเต็มีก่อน
ขันมือยี่หลีข่อยสิบ่ได้ฟังตาโอละนอแล้วก็ย่างไปโอละนอท่านบอก
เอา ก็บอกให้โอ๊ตละน้อยก็โอ๊ตละน้อยแล้วเนาะจ้ะ
โอ๊ย ก็สั่นหมอลำเขตเอายืนไปหันก่อน
เอา
เออ
เอามานี่เบิ่งกันนะหมอลำเฟิร์นเบิ่งกันนะ
ค่อยตี <laughs> ไม่ยัง
เอา มาหลอกให้แมวฟังเบิ่ง
โอ้โห นี่บ่
เออ
อ้าม
โอ้ย โอ้ยกูสิบ่ได้จ้างรถลงบาทว่าอันเอาขี้กระเยือนนั่งอันนี้ออกตีเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยังอัน
หาขี้
โอ้ตี
โอละนอ ได้ แล้วพุทธรัตนะไตยังธรรมรัตนะไตยังสังฆรัตนะไตยัง
เออ
พระโกกุสันโธโกนาคมโนคัสสโปโหตโม
วายอ้อย่อคู่
ภาษีอริยเมตไตโย ล้วนแต่นอพุทโธ ยังแก้วสามประการ สาธุเด้อคุณสินคุณตา
เออ
เออสาธุ
คือเพลงสั้น
นะ
คุณสินคุณท่านเราไปคุณอย่างอีกวะ
สาธุเด้อละคุณศีลคุณทานคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมานั่นตัวหันบางท่านตัว
เออ จงมาปกมาบังจงมาคังมาเลื่อมหมอลำเออไว้
ตายแล้ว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 
เป็นยังไงคะ
คอยว่ามันไม่ใช่สวี
สวีหยัง
พ่อจ้างแล้วไป บ่พ่อจ้างแล้วบ่แล้วพ่อจ้างกันหนีซากูเมีย
ตำใจคักว่าเนื่องหันนะ พูดน้ำตาย่อย
เอ้ย
คุณแม่จะภาพยังยังดูไรค่ะมันคือจังแม่งกุจียางกับไปกับม่านนี่ล่ะ
โอ้ย กูไปเจ้าภาพอีปอบ
อันสรุปสิจ้างบ่ก่อเจ้าภาพเพื่อ
เอาจ้างอยู่จ้างอยู่
เอ
เออ
อบ่ฟังอันหมอลำไฟไส้จังน้อยบ่
เออเออคันว่าคันมามีหมอลำแม่ยิ่งก่อนต่อมาหมอลำไฟไส้บอ
เอ้ ยสันแล้วเนาะเสียแต่บ่มีหมอแค้นจะซื้อมือนี่นะ
อุ้ยเยอะเปล่า ขึ้นมาอย่าง
มาลำ
เอา หมอลำเด้อนี่
ฮะ
หมอลำ
เนี่ยนะหมอลำ
หม่ำล่อหมอลำคักๆล่ะนี่
ฟืด
ผู้น้อยๆจ้อยๆขาวๆนี่เห็นบ่นี่
ปอ บ่แม่นปอสลัดน้อย
บ่แม่นปอฉลาดน้อย
ปอสลัดไง
ปอฉลาดใหญ่เด้อนี่
ปอสลัดไง
เอาคันได้เป็นหมอลำไฟไส้กับลำให้แม่ฟังแน่ล่ะ
เออเอาเอาเอาจักน้อยคุณปอจักน้อย เอาเสียงใหญ่ๆเด้อมันสมสายา
ลงศูนย์ลำเพิ่นอาจารย์ลงศูนย์ลำเพิ่น
เออแม่มากอยู่ขันมาลำเพิ่นนั่น
แล้วอุกพ่อตายบ่อายเว้า
โอ้ พ่อวีพ่อวี พ่อวี ฮะ
ไม่ไม่เป็นไรอยากหัวบอกเลยถามก็ดู
เอา คันว่าพ่อตายว่าไอ้บอกกูน่ะมันพญวีวันละพง
แม่มึง
เอ้ยไก่
นะ
เบิดโตเบิดโต
ยังมา ปอสลัดไง
พอสลักไง
เออเอาให้มันจบเอามันจบ
เอาเอาลำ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 
แนวหลงมักเมียเขา
ไปไผ่เนาะบัด
มันอุกเอาในใจเอเอเอ เอ พี
นาน
แล
โอ้ย
ลาซะ
ลาลา
ไม่ยัง
เศร้าถือกันขี่ม้าแห่งทางไหนวะนะ
โอ้ย
มือนี้บ่ได้แป๊บ
เธอบักให้สาแม่ซื้อดา
เป้า
ลานางเอ๋ยผัวเจ้ามีอายบ่เว้าสิขอเขา แม่นปานามโอ้ยคนงาม โอ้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 ยโอ้ยนาโอ้ยนอยละนา
คนลูก
พ่ออาจารย์พ่อพ่อจ้างไปบ่นี่พ่อจ้างไป
อ๋อ
เอา
ไห้เรายี่ดิ
เอาสัญญาออกมาเคส
ไห้หลัง
เอาสัญญาออกมา
เอา ไม่มันหัดบทโศกวัดได้หรอบ่
โศกแล้วบอก
โอ้ย
เอาจังสิ
ไม่หยัง
สีมีโชว์ให้เบิ้งนี่จากนางเอกน้อยของเฮา
อีนะ
เออ
สีมีโชว์จากนี่ให้เบิ้งให้เป็นการตัดสินใจว่าที่จ้างหรือบ่จ้าง
โอ
กับ
้
หมอลำสาวผู้นำทีมงานของเฮานี่สำนักงานน้องเคสสุรีรัตน์นี่
ว่าจักสั่นบ่
เออฟังเพลงมวลมวลจากลูกสาวล่ะ สิจ้างบ่จ้างจังตัดสินใจรอบต่อไปโอเคบ่
เออเอา เออสิจ้างอยู่เขาจะไปจ้างอยู่ดอก
เออ
รับมวลปานีนั่น
เออ
กูจะไปจ้างนางดอกปีนา
อ๋อ
ศูนย์วะ
ไปใส่
อย่าให้มันลงจากเฮียนเด้อสูอีแม่เจ้าภาพ
ให้ฟ้อนให้เบิ่งก่อนว่าสันค่ะแม่คุณแม่เจ้าภาพ
ฟ้อนจากน้อยบ่ฟ้อนก็ได้เด้
ฟ้อนก็ได้เด้
เอาฟ้ากับเป็นบ่
ฟ้อนก็ได้
เป็น
เอาเฮ็ดเบิ่งกันนะ
อ่ะเฮ็ดเบิ่งจากน้อยอาจารย์
เอ้ยพาข่อยฟ้อนนะเอ้ย
เชิบเชิบ วาดฟ้อนอ้อนแขนของหมอลำในสำนักงานเฮาครับพี่น้อง สูงทอกันพอดี
เนี่ย
เลิศบ่
เลิศเลิศเลิศ
สำนักงานเขตน้อยเอลสปริง
เลิศเนี่ยแป๊บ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 
ย่อนอนอีลาเขตย่อนอน เออ
อย่าโดนเพราะอะไรราคาปวดเท่าเท่าแล้ว
อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อน หมอลำสำนักงานนี่มิแต่ภูงามงาม คือบ่บาดนี่
ก็คืออยู่ดอก
เออ
สุดชมพู่นี่สุดชมพู่นี่คืออยู่
ชุดแดงเด้
คือหยัง
สุดแดงให้เป็นเคงเยเคงเยเคงเยเลยดอก
ไปสอนเขาไปสอนเขาเฮ็ดจังไดไปสอนเขาเฮ็ดตามแม่
โอ้
แม่
เบิงแม่สิบอกอย่าเฝ้า
เฮ็ดตามเอื้อยแล้วเด้อลูก
เจ้าภาพผู้ใดสอนบ่รับเนาะบ่
เพชรผู้ใดหลุด
เพชรเพิ่น
เฮ็ดคอยออกมา
เพชรเพิ่นเพชร
เพชรผู้ใดหลุด
เพชรเพิ่น
เพชรผู้ เบิง
เฮ็ด เออเฮ็ดเฮ็ดจากน้อย
เวลาฟอนนั่นหนูเฮ็ดขาจังซี่ นี่เฮ็ดขาออกมาจังซี่แล้วหนูเฮ็ดมือจังซี่ลูก
เออก้าวขาออกไปเออ เฮ็ดมือออกไปแบบนั้น
เปิบจีบเคิน
จีบจีบเขาเออง่ายขึ้นจากน้อย
เห็นสิมบอ เฮ็ดสะโพกขึ้นมานี่ ฮึบฮึบฮึบตัวเฮ็ดตางซี่พร้อมเด้ ตัวเฮ็ดตางซี่พร้อมแล้วก็ ฮึบฮึบฮึบ เลงเจ้าเลงเจ้าเลงเด้อเจ้าเลงเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เอา
<laughs>
โอ้ย